สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านที่เคารพรักนะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับทางช่องนะครับผม อาริชาแนลนะครับผม วันนี้นะครับผมทางช่องอาริชาแนลนะครับผมได้มีแนวทางสูตรหวยฮานอยนะครับผมประจำวันที่ 27 นะครับผมมาให้ FC ทุกท่านได้เข้ามาติดตามมารับชมกันนะครับผม ซึ่งนะครับผมชุดตัวเลขวันนี้นะครับผมก็มีตัวเลขที่เด่นๆ สวยๆ มาให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม วันนี้นะครับผมทางช่องนะครับผมอาริชาแนลนะครับผมยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านที่เข้ามานะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องอาริชาแนลด้วยนะครับผม ซึ่งสูตรหวยฮานอยวันนี้นะครับผมแอดมินวางให้รูด 9 และ 4 นะครับผมวิ่ง 9 ตัวเดียวเลยนะครับผม ส่วน 2 ตัวนะครับผมแอดมินวางให้ 09 เอ้ย 90 นะครับผมแล้วก็ 91 92 93 95 นะครับผม ส่วน 4 นะครับมี 41 42 43 นะครับผม 46 48 นะครับผมแล้วก็ชุดตัวกันนะครับผมก็มี 51 52 57 นะครับผมยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านที่ยังเข้ามาติดตามมารับชมให้กำลังใจอยู่นะครับผมก็ลองนะครับผมพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางได้นะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอย สูตรนี้นะครับผมย้ำนะครับสูตรนี้มัดรวมกันทีเดียวเลย 3 หน่วยเลยนะครับผมทั้งปกตินะครับผมพิเศษแล้วก็ VIP นะครับผมจัดไปนะครับผม FC ทุกท่านลองเข้ามาติดตามมารับชมกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากให้กำลังใจทางช่องอาริชาแนลด้วยนะครับผมฝากให้เข้ามาติดตามกันรับชมกันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมไม่แน่นะครับทุกท่านอาจจะมีดวงมีโชคกับแนวทางของอาริชาแนลนะครับผมยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับทางช่องก็ฝากแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านโชคดีสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ